สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช.
ในช่วงนี้นะครับเราจะไปคุยประเด็นเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะครับท่ามกลางวิกฤตของโควิด -19 ที่ตอนนี้ก็ยังคง ระบาดกันอยู่ในหลายๆระลอกกันอยู่จนณตอนนี้เราก็ยังคงต้องดูแลตัวเองกันอย่างเต็มที่แม้จะมีวัคซีนกันแล้วนะครับแต่แนวทางในการสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรครับวันนี้เราจะไปคุยกับทางอาจารย์สัญชัยสูติพันธ์วิหารครับท่านเป็นประธานคณะทำงานการสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในวิกฤตโควิด -19 ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับอาจารย์ครับพูดถึงในเรื่องของ โควิด -19 เนี่ยนอกจากมันจะทำให้ชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเรื่องของสุขภาพนะฮะที่เราต้องดูแลกันไปแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าณตอนนี้เนี่ยผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศต่างๆด้วยอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังให้เห็นภาพได้ไหมฮะว่าในผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทางตรงเป็นอย่างไรทางอ้อมเป็นอย่างไรเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ เราคง เห็นร่วมกันนะครับว่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ยได้มีผลกระทบทั้งสุขภาพสังคมเศรษฐกิจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งแวดล้อมก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ ผลกระทบเชิงบวกก่อนนะครับ
อืมครับ
คือสิ่งแวดล้อมก็ได้ผลบวกไปด้วยในขณะเดียวกันเรื่องของการผลิตก็ลดลงจะสังเกตไหมครับโรงงานก็ปิดหรือว่ามีการให้คนงานพักงานหยุดงานหรือว่าให้ออกจากงาน
อืมใช่ครับ
การ พักการผลิตที่หยุดหรือว่าชะลอหรือว่าลดจำนวนคนเนี่ยก็มีการใช้ทรัพยากรซึ่งเป็นวัตถุดิบลดลงตามไปด้วย ประกอบกับเมื่อลดลงไปด้วยเนี่ยการขนส่งก็คือใช้พลังงานน้อยลงไปด้วย
ครับ
ประกอบกับว่าสิ่งที่จะออกมาเป็นของเสียก็ลดน้อยลงไปด้วยอันนี้ในภาพรวมเพราะฉะนั้นผลดีก็คือทรัพยากรหรือว่าพลังงานหรือน้ำที่เราเคยใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อเพลิงแร่ธาตุอะไรต่างๆก็จะลดน้อยลงน้ำก็จะประหยัดขึ้นพูดง่ายๆอันที่สองก็เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ก็เป็นผลบวกครับผม
ครับ อืม
เนื่องจากแหล่งท่องเที่ยวบางแห่งก็เป็นแหล่งเที่ยวธรรมชาติ
ได้พัก เออ
เป็นอุทยานแห่งชาติทางบกบ้างทางทะเลบ้าง
ครับ
เมื่อปิดอุทยานปิดสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวเนี่ยก็ ระบบนิเวศธรรมชาติก็มีการฟื้นตัวนะครับจะสังเกตว่ามีพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่เราไม่ค่อยพบเจอก็ได้พบเจอทั้งชนิดที่เราไม่ค่อยได้เห็นก็ได้เห็นทั้งชนิดที่เคยเห็นก็เพิ่มจำนวนขึ้น อย่างมีงานวิจัยว่ามีเต่ามะเฟืองเนี่ยได้ขึ้นมาวางไข่
ครับ
นะครับพบเห็นตามชายหาดของจังหวัดพังงากับภูเก็ต
อือฮึ
นะครับอย่างที่เราเห็นอยู่บ่อยๆก็ไม่เยอะเท่า1ปีที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้วที่ มีโควิดระบาดเยอะๆนะครับหรือแม้กระทั่งวาฬนะครับวาฬหลายๆชนิดเนี่ยวาฬเพชฌฆาตวาฬบูด้าวาฬโฮมูระเนี่ยก็พบให้เห็นตามชายฝั่งของทางอันดามันซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศก็คือแถวพังงาภูเก็ตทางสตูลเช่นเดียวกัน
อืมครับ
นะครับ ในเรื่องของพยูนก็คือทางทะเลแถวอ่าวไทยนะครับเราคงได้ยินมาว่าทางระยองเนี่ยมีการพบพยูนแต่ว่าลดจำนวนลงมากแต่ปีที่แล้วนะครับ พบมากเรียกว่าพบทั้งหลายฝูงแล้วก็หลายหลายหลายตัวด้วย
อืม
นะครับภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับจังหวัดตรังเนี่ยอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมที่เราเคยพูดถึงว่ามีพยูนนะครับก็พบจำนวนมากขึ้นอันนี้ก็คือพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ได้รับ ผลบวกไปในตัวว่ามีการฟื้นฟูได้ระบบนิเวศของมันเอง
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยการขนส่งที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงอะไรต่างๆก็ทำให้การจราจรก็ไม่ติดขัดเรื่องรถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิลก็ลดจำนวนลงน้ำมันเชื้อเพลิงลดลงเพราะฉะนั้นฝุ่นละอองที่เราเคยเห็นเป็นภาวะวิกฤตปี2ปี3ปีที่ผ่านมาก็ลดจำนวนลงอันนี้ผลบวกนะครับอย่างไรก็แล้วแต่มีผลบวกก็ต้องมีผลลบใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
เรื่องแรกที่ใกล้ตัวมากที่สุดเนี่ยคือ
อืม
มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นวัสดุทางการแพทย์การสาธารณสุขที่ใช้ในการรักษาก็ดีใช้ในการป้องกันก็ดีชุด PPE ชุดป้องกันถุงมือยางหน้ากากเข็มฉีดยาอะไรต่างๆโดยเฉพาะประชาชนก็ใส่แมสใช่ไหมครับหน้ากากอนามัย
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้เจลใช้แอลกอฮอล์ใช้อะไรต่างๆมากขึ้นอันเนี้ยเราปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นผลลบเพราะว่ามันเป็นขยะพลาสติกเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็เป็นขยะติดเชื้อไปในตัว
ครับ
นะครับวันหนึ่งเนี่ย โดยประมาณเนี่ย 1,500,000 กว่าชิ้นเนี่ยก็เป็นขยะพลาสติกซึ่งออกมาซึ่งปกติเราก็จะไม่ได้ใช้เยอะกันขนาดนี้
โอ้ อืมครับ
นะครับ เรื่องต่อไปเรื่องของ การที่มีการสั่งซื้อของออนไลน์ซึ่งปกติก็สั่งอยู่แล้วแต่ประกอบกับการช่วงหยุดช่วงของล็อกดาวน์ก็ดีใช่ไหมครับ work from home ก็ดีใช่ไหมครับหรือว่าเรียนที่บ้านก็ดีเนี่ย
อืม
นะครับก็ยิ่งทำให้เกิดแรงจูงใจในการสั่งซื้อของเข้าบ้านมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับอันนี้เห็นเป็นปัญหาเลย <chuckles>
อาหารรับประทานเครื่องดื่มหรือว่า พัสดุใช้สอยอะไรต่างๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือขยะพลาสติกนะครับเราคงสังเกตสั่งอาหารมาสักหนึ่งอย่างเนี่ยลองสังเกตไหมครับ
ครับ อือฮึ
มีถุงพลาสติกมีของพลาสติกมีซองพลาสติกมีช้อนส้อมพลาสติกออกมาด้วย
อืมใช่ครับ
งั้นประเภทเนี่ยนะครับจาก food delivery จากสินค้าพวกเคอรี่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ bike car อะไรที่มาส่งเนี่ยก็เพิ่มหลายล้านชิ้นต่อปีเลยนะครับเรียกง่ายๆว่าถ้าคนละหนึ่งออเดอร์นะครับ
อืม ครับ
ก็มีหลายล้านล้านชิ้นแต่ขยะพวกนี้นะครับน่าสังเกตว่า
ครับ
มันเป็นขยะที่ย่อยสลายยากครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นอัตราที่จะเพิ่มขึ้นประกอบกับการนำไปรีไซเคิลเนี่ยก็ไม่เยอะเท่าที่คิดนะครับโดยประมาณเนี่ยรีไซเคิลได้ประมาณ 19% เพราะฉะนั้นเรายังมีขยะที่ตกค้างที่เป็นภาระของท้องถิ่นเช่นกทมหรืออบต.หรือเทศบาลเนี่ยนำไปฝังกลบก็ดีนำไปทิ้งกำจัดหรือจัดการเนี่ย 81% เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า 81% เนี่ยอาจจะอยู่ตกค้างในสิ่งแวดล้อมแล้วส่วนหนึ่ง มันก็อาจจะอยู่ในน้ำนะครับสังเกตไหมครับแหล่งน้ำอาจจะมีโฟมมีพลาสติกมีถุงพลาสติก
อืม ครับ
มันก็ลงไปเรื่อยๆก็ไปสู่ท้องทะเลสู่มหาสมุทร
อืม
เราคงรับทราบใช่ไหมครับตามข่าวว่า สัตว์ทะเลบางชนิดก็ไปกินนะครับนึกว่าเป็นอาหารใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันก็เป็นไมโครพลาสติกไมโครก็คือเล็กมาก1ในล้านส่วน
อืม อืมครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็ไปกินสัตว์น้ำอีกใช่ไหมครับกุ้งหอยปูปลา
อืม ครับ อืม
กลายเป็นว่าเราไปกินพลาสติกโดยมองไม่เห็นก็เกิดเข้าสู่อวัยวะของร่างกายของมนุษย์ก็เกิดผลกระทบต่อสุขภาพตามมานะครับอันนี้ก็เป็นผลด้านลบนะครับผม
อืม ครับนะฮะคืออย่างที่อาจารย์บอกเนาะผมก็นึกภาพตามแล้วเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็นึกภาพตามแหละเพราะว่า พอมันมีโควิดมาพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อความอยู่รอดผมใช้คำนี้แล้วกันแล้วพอไอ้ความอยู่รอดของเรานี่แหละมันก็เลยสร้างผลกระทบที่มันเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมอย่างที่อาจารย์พยายามยกภาพให้เห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะที่มันเกิดจากการที่เราผมใช้คำว่าเวลาเราหิวเราก็กดแอปพลิเคชันนู่นนี่สั่งมาปุ๊บ
ใช่ ครับ
คือหิวปั๊บสั่งมาเลยนะฮะแล้วก็ <laughs> สิ่งที่มันตามมาก็คือพวกไอตัวภาชนะที่ใส่นี่แหละซึ่ง
ใช่ครับ
เราเลิกพูดกันไปเลยนะฮะตอนนี้คือใช้คำว่าเลิกพูดได้เลยว่าขยะที่มาตอนนี้เนี่ยมันคือก่อนหน้านี้คือเราจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยโลกตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วนะเริ่มมีปัญหาแล้วนะแต่ตอนนี้คือเราเลิกพูดเรื่องนี้ไปเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผม
<laughs> ฉะนั้นผมถามอาจารย์หน่อยว่าแล้ว
ครับ
วิธีแก้ไขหรือทางออกในเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันควรจะเป็นในทิศทางไหนดีเพราะว่าพอมันมีวิกฤตเรื่องสิ่งแวดล้อมในนี้แล้วผลกระทบมันเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์เล่าให้เห็นภาพเนี่ยเราควรจะแก้ไขยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ เอาเรื่องขยะก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเราคงไม่ได้สามารถแก้โดยแบบ ชั่วครั้งชั่วคราวได้แบบว่าโควิดมาแล้วก็แก้พอโควิดหายแล้วก็ไม่ได้แก้แต่ว่าเราต้องมองภาพรวม หนึ่งก็คือเราต้องมีการวางแผนเชิงระบบนะครับแล้วก็กลไกการจัดการขยะอย่างยั่งยืน เราเน้นที่ต้นทาง อย่าง 3R ที่เราพูดถึงเนี่ย R ตัวแรกก็คือลดการใช้ให้น้อยลง
อืม
นะครับเราคงจะต้องเน้น R ตัวที่หนึ่งก็คือลดการใช้ให้มันเหลือน้อยลง
ครับ
ทีนี้ลดใช้ที่ไหนนะครับเราต้องลดที่ต้นทางนะครับ
อืม
ต้นทางที่ไหนครับก็คือตัวเราที่บ้านนะครับ หลังจากนั้นก็ นำไปสู่ R ตัวที่2ก็คือใช้ซ้ำนะครับ R ตัวที่3ก็คือนำมาหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ อันนี้แทนที่เราจะไปบอกว่าไม่เป็นไรขยะพลาสติกรีไซเคิลได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีร้านรับซื้อของเก่ามีซาเล้งมาเก็บหรือว่า มีกล่องตามสีต่างๆสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ละเลยนะครับกลายเป็นว่าปริมาณเนี่ยเราไม่สนใจซึ่งจริงๆอ่ะเราต้องสนใจเพราะว่าถ้าเราลดปริมาณขยะลงได้เท่าไหร่นั่นคือลดภาระลดงบประมาณลดกำลังคนลดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ลดไปเก็บขยะตามบ้าน แล้วก็ลด
อืม
พื้นที่ในการฝังกลบลงอย่างมากมายเลยเมื่อกี้ประมาณ 81% นะครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าการลดเนี่ยมันจะ ลดตั้งแต่ต้นทางก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์รักโลก
อืม
คือถ้าเราออกแบบดีใช่ไหมครับ ใช้ภาชนะย่อยง่ายไว้วัสดุ
อืม
ที่มันเป็นธรรมชาติใช้วัตถุดิบที่ใช้แล้วอย่างคุ้มค่าใช้แล้วทนใช้ได้นานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบด้วยประกอบกับการที่เราจะ
ครับ
ลดความต้องการเนี่ยอันนี้เราก็ต้องชั่งน้ำหนักนะครับว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็นนะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยคุณสุภชาติบอกว่าเรากดปุ่มปุ๊บมันออนไลน์มาส่งที่บ้านเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราบอกเขาได้ไหมครับว่าไม่เอาช้อนไม่เอาส้อมไม่เอาอะไรต่างๆหรือว่าเราสามารถบอกได้ไหมครับว่า
อืม อืม ครับ
นำอะไรนะนำ
อะฮะ
สิ่งที่ใช้เนี่ย นำไปเป็นภาระให้คืนกลับไปให้กับเจ้าของได้ไหมอะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม อืมครับ
นะครับอย่างที่สองเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ
คือ ครับ ครับอะฮะ
ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าในเมื่อมันเป็นผลบวกเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับช่วงยังปิดแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย เราก็ควรปล่อยให้ธรรมชาติฟื้นตัวเองเราไม่ต้องไปเร่งนะครับ นี่ล่าสุดบอกว่าภูเก็ตจะ
อืม
sandbox เนี่ยก็กลายเป็นว่า
1กรกฎาครับอาจารย์
บว กด้านเศรษฐกิจแต่เดี๋ยวกลายเป็นผลลบด้านสิ่งแวดล้อม
<laughs> ครับ อืม
เราก็ไม่อยากเห็นที่เรียกว่าเราเข้าไปทำลายหรือสร้างความเสียหายหรือทำให้เกิดธรรมชาติเสื่อมโทรมเพราะฉะนั้น
อืม
หนึ่งหลักการคือเราสามารถกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวได้ไหมครับให้เหมาะสมกับพื้นที่
ครับ
เหมาะสมกับกิจกรรมและเหมาะสมกับระยะเวลา
อืม
เราก็ควรจะดูใช่ไหมครับว่าพื้นที่นี้เป็นทะเลเป็นชายหาดพื้นที่นี้เป็นเกาะพื้นที่นี้ดำน้ำพื้นที่นี้เป็นภูเขาพื้นที่นี้จะไปล่องเรือล่องแก่งหรือว่าจะปีนเขาไต่ผาหรือเดินป่าเราควรจะมีการกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปในแต่ละรอบแต่ละเที่ยวแต่ละวันแต่ละช่วงเวลา
อืม อืม
ประกอบกับว่าเราเห็นใช่ไหมครับว่าการปิดแหล่งท่องเที่ยวมันเป็นผลบวกเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสามารถกำหนดแบบคร่าวๆเลยว่า1ปีหยุดสักครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อยให้มีการฟื้นตัวเอง นะครับอันนี้ก็สามารถลดไปได้ นะครับ
อืมครับ
อันที่3เนี่ยนะครับอันนี้สามารถนำไปใช้กับเรื่องขยะและแหล่งท่องเที่ยวได้เราเรียกว่าแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
ภาษาอังกฤษเราเรียกตัวย่อ3ตัวนะครับ BCG ครับผม
อาครับ
B ก็คือ Bio Economy นะครับ C ก็คือ Circular Economy
ครับ
G ก็คือ Green Economy เดี๋ยวนี้กำลังฮอตและฮิตมาก
อือฮึ
ในสังคมประชาคมโลกเวลาที่องค์การสหประชาชาติประชุมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีการพูดว่าเศรษฐกิจนอกจากพัฒนาเรื่องเงินเรื่องรายได้เรื่อง GDP เรื่องอะไรเรื่องเรียกว่ากำไรอย่างเดียวเนี่ยเราจะมาทำให้เกิดการใช้ชีวภาพมากกว่าสารสังเคราะห์อันนี้ก็เป็นชีวภาพอันที่สองก็คือหมุนเวียนก็เหมือนเมื่อกี้นะครับรีไซเคิล
อืม
คือแทนที่จะผลิตออกมาแล้วใช้แบบ one way ก็สามารถนำกลับไปหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่อันที่สามก็คือ green อันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
วัตถุดิบเป็นธรรมชาติย่อยสลายง่ายไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมประหยัดน้ำประหยัดพลังงานนะครับอันนี้ก็เป็น3เรื่องหลักๆรายละเอียดก็ยังสามารถ
อืม ครับ
แสดงความเห็นหรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆได้ก็สามารถ เพิ่มเติมได้นะครับผม
อืมนะฮะเพราะว่าอย่างตัวที่เราคุยกันเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าถ้าผมมองในเรื่องของตัวขยะเนาะอาจารย์เพราะว่าอย่างถ้าจะมองว่าเอ๊ะเราจะไปให้ลดขยะไม่ต้องเอาอะไรนะคือเวลาเราสั่งอาหารหรือแบบนี้ฮะคือ
ครับ
แน่นอนว่ามันมีปุ่มที่เรา เราจะเลือกได้ว่าไม่รับเราไม่รับช้อนไม่รับอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็จะมีข้อเรามีข้ออ้างแน่ๆอันนี้ผมพูดในความรู้สึกบางคนว่าแบบเราหิวอ่ะเราก็สั่งเลยอ่ะ
ปฏิเสธ ครับ
<laughs> ถูกไหมอันนี้อาจารย์ผมก็พยายามหาข้อว่าถ้าในมุมแบบของคนที่แบบ จริงๆก็อยากรักสิ่งแวดล้อมแต่เราหิวแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ
<laughs> ถูกไหมฮะอาจารย์หรือจะเป็นในเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยคือถ้ามองในมุมเรื่องของการที่ณตอนนี้เนี่ยพอจะเปิดยกตัวอย่างเพราะว่าอย่างภูเก็ตที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยเพราะเราเดี๋ยวเราน่าจะเปิด1กรกฎาคมเนาะแน่ๆเราดู
ครับ ครับ ครับผม ครับ
แล้วพอกลับมาเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาแน่ๆอย่างที่อาจารย์บอกคือมันจะมีเรื่องของ นักท่องเที่ยวเดินทางมาและสิ่งแวดล้อมได้รับผลกระทบแหละแม้ว่าจะจำกัดตัวเลขแล้วอาจารย์มองว่าทุกๆอย่างที่เราพยายามเสนอทางออกแล้วเนี่ยเราจะรวบรวมเพื่อจะนำเสนอไปพูดคุยกันอีกครั้งไหมครับอาจารย์เพราะเห็นบอกว่าจะมีการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่14ปีนี้ใช่ไหมฮะแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งด้วยที่เราจะต้องแก้ไขให้มันยั่งยืนใช่ไหมฮะอาจารย์คิดว่าเราจะต้องแบบ
ครับ ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมใช้คำว่าไงดีเราต้องทำเรื่องไหนก่อนบูรณาการเรื่องไหนกันก่อนดีจัดลำดับยังไงดีครับอาจารย์ฮะ
ครับ ครับผม เราจะมีงานใหญ่เดือนธันวาคมปลายปีนี้นะครับวันที่
ครับ
15และวันที่16ธันวาคม
อือฮึ
เรียกว่างานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
นะครับสามารถออนไลน์ได้นะครับแสดงความเห็นได้
อืม
ทีนี้ก่อนจะถึงเดือนธันวาคมเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผมให้ข้อมูลไปหรือนำเสนอ ร่างที่1นะครับเรามีประมาณ4ร่างนะครับ
อืม โอ้โห
ร่างที่1เพื่อทำเสร็จทีนี้ร่างที่1เนี่ยช่วงนี้เองเนี่ยโดยประมาณ1เดือนกับอีก3อาทิตย์โดยประมาณนะครับเรา
อ่า
จะไป ให้สมัชชาสุขภาพจังหวัดซึ่งมีด้วยกันทั่วประเทศเราจะให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียองค์กรภาครัฐท้องถิ่นเอกชนชุมชนสถาบันการศึกษาและอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆในที่นี้ก็คือเกี่ยวข้องกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มาระดมความเห็นร่วมกันจนสามารถประมวลเป็นร่างที่2 หลังจากนั้นเราก็จะส่งกลับไปอีกรอบหนึ่งให้กลุ่มดังกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยได้ระดมความเห็นใหม่เรียกว่างวดงวดงวดยิ่งขึ้นนะครับเป็นร่างที่3แล้วถึงจะนำเข้าเดือนธันวาคมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ
อืม อืม ครับ อืม
เป็นร่างสุดท้ายเพื่อที่จะทำให้เกิดการเคาะว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นพันธสัญญาร่วมกันว่าเราจะบูรณาการแนวคิด แนวธรรมกระบวนการมีส่วนร่วมให้มานำไปสู่การขับเคลื่อนให้เกิดรูปธรรมในเรื่องของการปฏิบัติไม่ใช่หมายความว่าเราเสนอให้คนนั้นทำเสนอให้คนนี้ทำแต่ว่าเขาก็อาจจะปฏิเสธได้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับโดยประมาณครึ่งปีกว่าที่เราเริ่มดำเนินการมาแล้ว3เดือนยังขาดอีกประมาณ6เดือนหลังจากนี้นะครับ
อืม
ก็สามารถเชิญชวนได้สามารถเข้าไปดูที่แฟนเพจของสช.จุดนะครับย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
อืม ครับ
นะข้างหนึ่งให้ท่านไปแสดงความเห็น ทั้งในช่วงนี้แล้วก็ช่วงที่2ช่วงที่3ก็จะถึงเดือนธันวาคมนะครับก็สามารถมีส่วนร่วมได้นะส่วนคำว่าบูรณาการเนี่ยผมขออนุญาตเน้น3เรื่องนะครับ
อืมครับ อืม ครับ
บูรณาการเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องวิธีคิดนะครับเช่น ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็น เป็นปัจจัยต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ซึ่งมีผลต่อสุขภาพที่จะมีความอยู่เย็นเป็นสุขด้วยเพราะฉะนั้นหากว่าเราทำลายสิ่งแวดล้อมทรัพยากรระบบนิเวศก็คือทำลายสุขภาพของมนุษย์ไปในตัวในขณะเดียวกัน
ครับ
วิธีคิดที่จะนำไปสู่การสร้างนำซ่อมคือเราสร้างเสริมสุขภาพก่อนที่จะซ่อมแซมสุขภาพผมคิดว่านี่เป็นเรื่องของวิธีคิด
อืม
อันที่สองเป็นเรื่องของแผนงานซึ่งจะจำเป็นจะต้องมีแผนงานบูรณาการร่วมกันนะครับหลายกระทรวงทบวงกรมเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับสิ่งสุขภาพเนี่ยนะครับต้องมีเป้าหมายร่วมกัน
ครับ อืม
นะครับเมื่อเรามีแผนงานร่วมกันเป้าหมายร่วมกันต่างคนต่างทำไม่เป็นไรแต่ยิ่งทำร่วมกันได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่มีแผนงานร่วมกันไม่มีเป้าหมายร่วมกัน ก็จะไร้ประโยชน์ว่าต่างคนก็ต่างคิดว่าจะทำเพื่อนู้นเพื่อนี้กันอันที่สามก็คือวิธีทำก็คือ
อืม
เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับซึ่งมีได้หลายแบบนะครับร่วมให้ข้อมูลแบบนี้เป็นต้นนะครับคลื่นความคิด
ครับ
96.5 ก็เป็นกระบอกเสียงให้ข้อมูลให้ความรู้สามารถร่วมแสดงความเห็นอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่า 6 เดือนหลังจากนี้นะครับครับผม
อืม อืม ครับ อืม ครับนะก็ถือว่าเราก็ได้ช่วยเผยแพร่และเป็นช่องทางในการสื่อสารประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้นะฮะโดยเฉพาะประเด็นที่เราอาจจะแบบเคยให้ความสำคัญก่อนที่โควิดจะมาผมได้ยินว่าโอ้โหตอนนั้นไปทำข่าวนี้มีแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมหมดเลยฮะตอนแบบ
ครับ
ถ้ายังจำกันได้เนาะ PM 2.5 หรืออะไรแบบนี้ยกตัวอย่างที่มันใกล้กันมาแต่พอโควิดมาลืมกันไปหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เรายังรณรงค์งดรับถุงพลาสติกในร้านสะดวกซื้อ1 มกรายังจำได้
<laughs> นี่เรา อืม นะผมยังจำได้ว่าโอ้ตอน PM 2.5นี่ผมยังไปตามอะไรนะไปตามกรมควบคุม
โฟมใช่ไหมครับเรื่องงดโฟม
ใช่ไปตามเรื่องกรมควบคุมมลพิษไปวิ่งตามดูสภาพอากาศยังเป็นแบบนั้นเลยแต่พอ
ใช่ ใช่ไฟป่าภาคเหนือหรือว่าในกรุงเทพก็ดีสภาพอากาศปิดในบางช่วงวัน
อ่าใช่ครับ อืม นะฮะซึ่งผมว่าณตอนนี้เนี่ยเราต้องกลับมาดูกันเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าแม้โควิดและเราจะฉีดวัคซีนป้องกันกันไปแล้วหรืออย่างไรสิ่งที่เราต้องกลับมาดูแลก็คือสิ่งแวดล้อมนี่แหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง
ครับ
กลับมาระลึกจริงๆเพราะถ้าเราไม่ดูจริงๆเนี่ยพอสภาพอากาศมันเปลี่ยนเราก็จะอยู่กันไม่ได้เราจะบ่นกันแล้วว่าอากาศโอ้โหตอนนี้ทำไมมันร้อนจังเลยมันก็มาจากผลพวงที่เรา
ครับ ครับ
ไม่ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนี่แหละใช่ไหมฮะครับอ่า
ครับ นึกถึงในช่วงนั้นก็กลายเป็น work from home เรียนที่บ้านโดยปริยายเพราะเราไม่กล้าออกจากบ้าน
ใช่ไหมตอนนี้เราก็เริ่มชินกันแล้ว
อันนี้ เห็นว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ
ครับนะฮะ
เป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับนะฮะเพิ่มเติมอาจารย์ครับยังมีเวลาสักเล็กน้อยฮะอาจารย์ครับแล้วตัวนโยบายที่สมมติว่าอาจารย์รับฟังไปใช่ไหมฮะแล้วก็เตรียมจะไป
ครับผม
พูดคุยกันในสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่14เนี่ย แล้ว
ครับ
สิ่งที่เราจะสร้างให้มันเกิดเป็นพลังของพลเมืองเนี่ยอาจารย์มีเพิ่มเติมในประเด็นนี้ยังไงไหมฮะ
ครับ เรื่องนี้เราถกกันมากเลยว่าเราไม่ต้องการแค่เพียงเอกสารไม่ต้องการแค่เพียงกระดาษหรือไม่ต้องการแค่เพียงวาทกรรมที่พูดแล้วก็พูดแต่ละปีนี้เราหวังอย่างยิ่งว่า คำว่าข้อเสนอนโยบายสาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
อือฮึ
จะสังเกตไหมครับนโยบายแล้วต่อด้วยคำว่าสาธารณะนั่นหมายความว่าสาธารณะมีส่วนในการกำหนดนโยบายด้วยเพราะฉะนั้นกระบวนการมีส่วนร่วมนี้สำคัญมาก
อือฮึ
เรื่องที่สองเราก็ต่อท้ายด้วยว่าจำเป็นต้องมีพันธสัญญาร่วมกัน
อืม
ทีนี้ทำยังไงถึงจะมีพันธสัญญาร่วมกันเราก็อยากจะเชื้อเชิญให้เรียกว่าเป็น ผู้มีส่วนรับผิดชอบหลักผู้มีส่วนรับผิดชอบรองหรือแม้แต่กระทั่งผู้มีส่วนในการสนับสนุนให้เกิดการปฏิบัติขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะเรื่องท่องเที่ยวเรื่องการผลิตเรื่อง น้ำหรือเรื่องพลังงานหรือเรื่องสัตว์บกสัตว์น้ำเรื่องแหล่งท่องเที่ยวก็ตาม
ครับ
นะครับก็จำเป็นที่จะต้องเชื้อเชิญให้หน่วยงานเหล่านั้นหรือชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งสถาบันการศึกษาที่จะมีองค์ความรู้ หรือ องค์กรภาคเอกชนหรือประชาสังคมเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมด้วยตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง6เดือนหลังจากนี้เราพยายามเชื้อเชิญให้หน่วยงานดังกล่าวที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้มาร่วมคิดร่วมทำร่วมให้ความเห็น
ครับ อืม
พอออกมาเป็นมติร่วมกันในเดือนธันวาคมเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนปฏิบัติก็คือเอาสิ่งที่เราเห็นร่วมกันเนี่ยไปปฏิบัติแล้วเราก็จะทำร่วมกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องจะสร้างค่านิยมจิตสำนึกสาธารณะร่วมกันให้มีความรับผิดชอบอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยทำยังไงเมื่อเรารับประทานอาหารเมื่อเราสั่งของออนไลน์เนี่ยเราจะมีความรับผิดชอบต่อเรื่องขยะ
อืม อืม ครับ
เวลาเราไปท่องเที่ยวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือวัฒนธรรมหรือชุมชนหรือสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเราจะมีความรับผิดชอบ ในการท่องเที่ยวของเรา เวลาเราใช้ชีวิตเวลาเราใช้น้ำเวลาเราใช้ไฟเวลาเราใช้วัสดุสิ่งของหรือแม้แต่เราก็ทั้ง
อืม
ใช้น้ำมันหรือขับยานพาหนะเราจะขึ้นรถไฟฟ้าได้ไหมครับรถสาธารณะเราก็มีความรับผิดชอบต่อเรื่องการใช้ชีวิตของเรา
อืม
นั่นหมายความว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ปรับพฤติกรรมใหม่เราเรียกว่า new normal ใช่ไหมครับ
ครับ
เราคงไม่เหมือนเดิมละนะครับอันนี้เราก็สามารถเรียกว่าอะไรพร้อมรับมือแล้วก็ปรับตัวได้
อืม ครับ
นะครับเราคงไม่อยากเห็นโควิดมาแล้วลอก4แล้วลอก5หรือแม้กระทั่งไม่โควิดก็ตามนะครับ
อืม ครับ
อาจจะเป็นโรคอุบัติใหม่ต่างๆนะครับ
อือฮึ
ก็ทำให้เกิดเรียกว่าอะไรนะ
อือฮึ
เรียกว่าอะไรพลังความร่วมมือได้นะครับก็ถ้าสามารถเป็นเครือข่ายได้ยิ่งดีเลยนะครับ
เขาเรียก ครับ อือฮึ
จะเป็นเครือข่าย ประเด็นก็ได้ว่าเอ้ยชุมชนนี้จัดการขยะดีมาแลกเปลี่ยนกับชุมชนโน้นแล้วจังหวัดนี้มีเรื่องของท่องเที่ยวดีมาแลกเปลี่ยนกับจังหวัดโน้นที่มีท่องเที่ยวดีหรือว่ามีการขยายผลต่อยอดอันนี้ก็จะเป็นการนำไปสู่การขยายผลที่เรียกว่าแนวกว้างและแนวลึกทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพด้วยครับ
อือฮึ อืมนะฮะให้อาจารย์ย้ำนิดนึงครับว่าสมมุติว่าถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านอยากจะเข้าไป เพิ่มเติมแสดงความคิดเห็นนี้เข้าไปใน ทางเพจของสช.หรือว่าทางเว็บไซต์ยังไงครับอาจารย์ฮะเชิญครับ
ครับ ครับผม เชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าท่านคิดว่าเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ทั้งในวิกฤตโควิดที่เกิดระหว่างนี้และหลังเมื่อจบแล้วสมมติจบแล้วนะครับ ท่านสามารถมีส่วนร่วมได้ทั้งร่วมคิดร่วมแสดงความเห็นร่วมรับรู้ร่วมให้คำตอบร่วมหาทางออกโดยเฉพาะร่วมมือด้วย
อืม
นะครับช่วงนี้ก็ขออนุญาต ให้ทุกท่านที่สนใจนะครับเข้าไปที่แฟนเพจของสช.นะครับสเสือชช้างจุดนะครับ
อืม
ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
หรือพิมพ์เสิร์ชคำว่าสมัชชาสุขภาพก็ได้
อืม
นะครับก็จะมี
ครับ
ข้อมูลต้นร่างที่หนึ่งที่ผมเรียนไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะสามารถเรียกว่าอะไร
อืม
คัดกรองประมวลเรียบเรียงแล้วก็ทำให้มันเกิดความเรียกว่า
อืม
แม่นยำขึ้นชัดตรงขึ้นว่าสิ่งไหนเป็นไปได้ที่จะทำร่วมกันสิ่งไหนเป็นไปไม่ได้สิ่งไหนจะทำระยะสั้นสิ่งไหนจะทำระยะยาว นะครับเราจะได้คิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติของสาธารณะนะครับก็คือเรื่องของการนำไปสู่นโยบายสาธารณะร่วมกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับผม
ครับนะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับแหมได้ประเด็นที่ น่าสนใจมากสิ่งแวดล้อมที่เราอาจจะหลงลืมไปแล้วตอนนี้เราต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์สัญชัย สูติพันธ์วิหารนะครับประธานคณะทำงานการสร้างเสริมสุขภาวะสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในวิกฤตโควิด -19 นะครับซึ่งมีคุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะได้หันกลับมาแล้วว่าสิ่งที่เราอาจจะหลงลืมไปตอนนี้เราก็ กลับมาให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบกับเราทุกคนนะครับนี่เป็นสาระดีๆในช่วงของสานพลังสร้างสุขภาวะกับสช.ครับ
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช.
นี้มีคุณผู้ฟังโอ้โหเข้ามาติดตามในช่องทางออนไลน์ของเรานี้คึกคักเลยทีเดียวนะครับแหมก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะฮะ มีคุณกิตนานะฮะเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยนะครับบอกว่าชอบรายการครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับบอกเล่า 965 นะครับก็จะมีประเด็นสาระความรู้ทั้งเรื่องของสมุนไพรและก็เรื่องของสุขภาวะแบบนี้แหละนะฮะซึ่งก็เป็นสาระดีๆที่จะมาฝากคุณผู้ฟังในทุกค่ำคืนนะฮะวันพุธแบบนี้นะครับเอาละฮะก็ถือว่าในค่ำคืนนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการบอกเล่า 965 กันด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ติดตามช่องทางไหนอย่างไรอยากจะคอมเมนต์ยังไงถ้าฟังไม่ทันสามารถจบรายการแล้วฟังย้อนหลังกันได้นะครับในช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือใน YouTube ของ FM 96.5 Thinking Radio กันด้วยนะครับเอาละฮะในช่วงนี้ก็ถือว่าได้มาแบ่งปันสาระความรู้ดีๆกันนะครับส่วนในช่วงหน้า Coffee Break เวลาดี 4 ทุ่มยังอยู่กับผมเช่นเคยนะครับจะมีเรื่องราวของนวัตกรรมครับแต่เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเอา AI มาสร้างครูไทยให้ก้าวทันโลกจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามในรายการ Coffee Break ตอนนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอกเล่า 965 ที่ 96.5 FM คลื่นความคิด
ขณะนี้เวลา 22 นาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย
ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยณรงค์จันทอง